องค์นี้ก็สำคัญเจ้าค่ะไม่เห็นองค์ธรรมก็ไม่เห็น พระองค์บอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็น
พระองค์ตรัสนะพระองค์ตรัส
พระองค์กับขอเข้ามาเจ้าค่ะพระองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมเจ้าค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะ แม้พระองค์จะปรินิพพานไปแล้วเจ้าค่ะแต่ธรรมวินัยก็เป็นตัวแทนของพระองค์เจ้าค่ะ ที่ให้พระสาวกศึกษาเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะแล้วก็ เจนสองก็คือท่านอาจารย์ผู้นำจิตเจ้าค่ะองค์สัทธาธิมุตกยสิกขีทิติปตะเจ้าค่ะ เป็นผู้
สาธุ นะเพราะนั้นถ้าใครเห็นธรรม
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุ
ก็ต้องเห็นพระองค์ใครเห็นทุกข์ ก็เห็นพระองค์ไหม
เห็นเจ้าค่ะก็คือธรรมอยู่ธรรมของพระองค์เจ้าค่ะ เห็นทุกข์ก็ต้องเห็นธรรมเพราะมันเป็นความ
เห็นทุกข์นี่เห็นพระองค์ว่า
เห็นเจ้าค่ะว่าเป็นความเสื่อมสลาย ไม่เที่ยง
ก็คือธรรมพระองค์นั่นแหละ
เจ้าค่ะก็เชื่อมโยงกัน
นะครับเพราะนั้นใครเห็นธรรมก็ ต้องเห็นพระองค์ใครเห็นพระองค์ก็ต้องเห็นธรรมนั่นแหละก็หมายความว่าได้เข้ามาปฏิบัติเชื่อมโยงกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เห็นธรรมก็ไม่เห็นพระองค์นั่นแหละแต่คนที่เคารพพระองค์ก็ยังมีสภาวะที่ทรงอยู่ ใครไม่เคารพก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเพราะว่าอะไรเพราะศาสนาไม่ได้เสื่อม
เจ้าค่ะ
แต่ สภาวะของการเดินทาง กำลังจะสิ้นสุดสำหรับความเป็นมนุษย์ในภพนี้ชาตินี้ ของผู้ที่ยังไม่เข้าใจธรรม แต่ผู้ที่เข้าใจธรรมก็สิ้นสุดเช่นกันแต่สิ้นสุดไม่เหมือนกันนั่นก็คือตายแล้วไปไหน
ใช่เจ้าค่ะ
เห็นไหม
ต่างกันที่ตายแล้วไปไหน
เพราะฉะนั้น ทุกๆองค์จึงรู้ว่าตายแล้วไปไหน
ใช่เจ้าค่ะ
และอยู่ในทิศธรรมอยู่อย่างไรอยู่อย่างไรอยู่อย่างสภาวะของความมีในสิ่งที่ไม่มีไม่มีสิ่งที่มี อยู่ยังไงอยู่แบบมัชฌิมา ใช่ไหมอยู่แบบพระอรหันต์ตะกีณสดในทิฏฐธรรม แม้ว่ายังมีขันธ์เนี่ยขันธ์ห้า แต่ถ้าหมดขันธ์ห้าก็จบไหมไม่มีอะไรเพราะนั้นก็เท่ากับทุกๆองค์ได้ซึมซับ ได้รู้ได้เห็นได้สัมผัส ว่าอะไรจริงอะไรเท็จเป็นทางขององค์จึง มี สภาวะที่เชื่อมต่อมรรควิธีของพระองค์ เชื่อมต่อองค์ธรรมชั้นลึกของพระองค์ นะครับ ทำให้พระสาวก มีสภาวะเป็นหนึ่งเดียวกันหมด นะครับไม่ได้คลาดเคลื่อน เมื่อเดินทางถึงแล้ว ในองค์มัชฌิมาเข้าถึงในองค์มัชฌิมาแต่ถ้ายังทำไม่ถึงเนี่ยยังมี บุญหรือกรรมมาตัดได้หมดนะแม้ยกตัวอย่างครูบาอาจารย์ที่ผ่านมาที่มีชื่ออยู่แต่ ไม่ได้เข้ามาสู่ระบบ เห็นไหมครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจอย่างยิ่งเลยเจ้าค่ะน้องกับสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะ เพราะฉะนั้นการเดินทางในสภาวะของครูบาอาจารย์ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นกรรมเก่าไหม
ใช่เจ้าค่ะเต็มๆเลยเจ้าค่ะก็เป็นกรรมเก่า
นะ มีบุญที่ขึ้นมาบรรลุธรรมในระดับพระสัตบุรุษ ในระดับพระอรหันต์ก็มีกันแต่ไปไม่ถึงก็มีเข้ามาไม่ถึงในองค์มัชฌิมาองค์ปริญญาสูตรเห็นไหมมีบุญเหมือนกันนะไม่ได้ไม่มีนะก็เข้าพระนิพพานเหมือนกันแต่ว่าต้องได้รับ
เจ้าค่ะ
ในสิ่งที่กระทำไว้ เห็นไหมครับนั่นคือทางที่ ไม่ควรจะเป็นแต่ก็เป็น เห็นไหมครับ ก็คืออย่าลืมที่บอกว่า เมื่อท่านมีกุศลอกุศลยังอยู่ เมื่อท่านมีอกุศลกุศลก็ยังอยู่
ใช่
เพราะนั้นก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละใครมีกำลังมากกว่าก็จะ สามารถที่จะควบคุมได้ถ้าใครมีกำลังน้อยกว่าก็ต้องเดินเขาย่ำยี นะต้องเดินมารย่ำยี เพราะนั้นท่านอาจารย์มีกำลังสูงกว่าก็สามารถที่จะ บังคับเขาได้แล้วจัดการเขาได้โดยธรรม โดยธรรมของพระองค์นะ ที่เรากล่าวมา ก็ประมาณนี้เนาะส่วนใครจะปฏิบัติก็ปฏิบัติใครจะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อใครจะเชื่อก็เชื่อเราก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไรที่จะไปบังคับได้
เจ้าค่ะ
นะนอกจากสิ่งที่ท่าน เห็นธรรมของพระองค์ นะแล้วก็เข้ามาเห็นทุกข์ของพระองค์ ถึงจะเข้าใจในธรรมพระองค์ เราเข้าใจไหมท่านอาจารย์แบบนี้
เจ้าค่ะเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เชิญท่านอาจารย์กล่าว มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
ไม่มีแล้ว
เจ้าค่ะ ก็
ถ้าไม่มีอะไรก็ต้องขออนุญาต
เจ้าค่ะ
เชิญครับมีอะไรไหมเพิ่มไหม
อ๋อ ก็จะเป็นกำลังใจให้ศิษย์น้องที่ยังเดินทางมาไม่ถึงเจ้าค่ะให้มีความเพียร จะได้ไม่คาภพเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ดู
เจ้าค่ะแค่นี้เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุ
เดินทางมาทั้งทีก็ยัง เดินทางมาก็ยังต้องอาศัยนะ
เจ้าค่ะ
เป็นผู้ที่ต้องอาศัยธรรมพระองค์ อาศัยกัลยาณมิตรนะทำไมอาศัยธรรมพระองค์ไม่อาศัยกัลยาณมิตร ที่สามารถที่จะกระทำได้ นะ ก็อด นะเพราะนั้น ต้องประจวบเหมาะกันหมด ในภพในชาติ นะ เอาแล้วนะขออนุญาตใช้เวลาแค่นี้แล้วกันเนาะสาธุ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับ
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุสาธุ
สวัสดีครับสาธุ
เจ้าค่ะ